ญัตติที่เสนอก็เนื่องจาก ปัญหาพิพาท เรื่องเขตแดน <coughs> ระหว่างประเทศไทยเรากับประเทศกัมพูชา ซึ่งไม่ใช่เกิดครั้งแรกครับปรากฏการณ์ที่เกิดครั้งนี้ ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปท่านแรกซึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นคนคนหนึ่งที่เคยเสนอญัตติตั้งแต่ปี 2554 ครับ ในสภาแห่งนี้นะครับ กรณีพิพาทกันที่ศรีสะเกษ แล้วก็ลุกลามจนถึงขั้นปะทะกันด้วยกำลังอาวุธ และครั้งนั้นสภาเราก็ใช้สภานี้นะครับเป็นคนพิจารณา หลังจากสภาพิจารณาเสร็จก็มีการปฏิบัติการเพื่อตอบโต้รักษาธิปไตยจากทางรัฐบาลและทางกองทัพอย่างเป็นระบบ จนเหตุการณ์สงบยุติไปครับ ครั้งนั้นกับครั้งนี้ไม่ต่างกันครับ ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งภายในประเทศไทยมีความอ่อนแอขึ้นในอำนาจรัฐไทย ปัญหาชายแดนปะทุทุกครั้งครับ ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นครั้งนี้อีกครั้งครับ ไม่ต่างกับปี 53 52 นะครับที่เปิดขึ้น มาครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากความอ่อนแอ ภายในประเทศ และผมคิดว่าความขัดแย้งครั้งนี้เริ่มปะทุขึ้นมาก่อนเราพิจารณางบประมาณของแผ่นดิน ฉบับนี้นะครับปี 2569 ที่จะใช้ ในการพิจารณาก่อนการพิจารณา2 วันครับ เริ่มมีการวิวาทะกัน ระหว่างทหารแต่ละฝ่ายที่รักษาแนวเขตแดน เกิดข้อพิพาทว่าใครรุกล้ำใคร จนสุดท้ายก็โต้เถียงกันถึงตอบโต้กันทางระบบโซเชียลดังสนั่นไปหมดครับว่า ปราสาทหลายปราสาท ซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของไทยมากรมศิลปากรเข้าทำการตกแต่งมา 50-60 ปีถูกอ้างสิทธิ์ ไปเป็นของประเทศเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าประเทศกัมพูชา ทหารที่ชายแดนก็มีลักษณะของการฮึดฮัดกันมาตลอด ก็มีการอภิปรายเตือนกันในสภานะครับว่า เราจำเป็นต้องให้กำลังใจ กับพี่น้องทหารของเรา ซึ่งจะมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และตั้งแต่วันนั้นมาครับคนทั้งประเทศถ้าท่านประธานกลับไปจังหวัดของท่านก็รู้ดีครับ ประชาชนพี่น้องทั้งประเทศเรียกร้องให้ทหารรักษาอธิปไตยให้กำลังใจกัน ตลอดระยะเวลา 10-20 วันที่ผ่านมาประชาชนแห่แหนไปให้กำลังใจทหาร ไม่ใช่ว่าเขารักทหารมากครับ แต่ประชาชนที่ไปทั้งหมดเขารัก อธิปไตยของชาติไทย และเขารู้ดีว่าคนที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเป็นกำลังหลักก็คือทหาร ไม่ใช่พวกเรานักการเมืองครับ และวันนี้ทหารก็กำลังเปล่งความรับผิดชอบ บางครั้งท่านประธานตามสื่อก็จะรู้ครับว่าช่วงไหนที่ท่านแม่ทัพอ่อนลงมาหน่อย ก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากระบบโซเชียลและสื่อมวลชนมากว่าอ่อนแอ สุดท้ายครับ เมื่อมีการวางทุ่นระเบิด มีทหารไทยขาขาด ข้อเท้าขาดและบาดเจ็บ เรื่องก็เลยลุกลาม ประชาชนสงสัยว่า ระเบิดใครเป็นคนทำ ขณะที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าการวางระเบิดที่เชี่ยวชาญเป็นประเภทเพื่อนบ้านเราติดพันมาตั้งแต่สงครามในบ้านเขา และเชื่อว่าเป็นการวางของประเทศเขมร แต่ทางกัมพูชาก็อ้างกลับมาครับว่า ก็มันระเบิดในเขตไทยไทยคนวางเองไทยต้องรับผิดชอบขณะเดียวกันพื้นที่ที่มีปัญหากลายเป็นพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นของเขามาตลอด จนมาถึงเมื่อวานครับเราประชุมสภาเสร็จกันผมออกจากสภา เย็น เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นเองครับ ลูกหลานทหารไทย ก็ ประสบปัญหากับทุ่นระเบิดอีก เราก็คิดว่ามันคงเกินความอดกลั้นของทหารที่ต้องเสีย กำลังพล และขวัญกำลังใจ ประชาชนก็เริ่มมีอาการที่จะนัดหมายกันครับท่านประธานว่าวันที่27นี้ เขานัดหมายกันไปที่ปราสาทเมืองตาถม ขณะที่เขมรก็นัดหมายวัยรุ่น มาเจอกันที่ปราสาทเมืองตาถม ผมก็คิดว่าเรากังวลที่สุดครับสภากังวลที่สุดครับว่า ถ้า เราไม่ตรึงอาณาเขตอธิปไตยให้ชัดเจน จนปล่อยให้ประชาชนสองประเทศไปปะทะกัน คำถามก็จะกลับมาที่ว่าทหารมีไว้ทำไม เมื่อเช้านี้ครับ ตั้งแต่7 โมงเช้า มีทหารฝั่งตรงข้ามเริ่มยิงอาวุธเข้ามาในประเทศไทย ถือว่าการลุกล้ำอาณาเขตอธิปไตยไทยเริ่มตั้งแต่การวางทุ่นระเบิดเข้ามา แนวทุ่นระเบิดทั้งหมดเป็นอาณาเขตประเทศไทยและข้อพิสูจน์แล้วว่ากองทัพไทยยืนยันครับว่าระเบิดเหล่านั้นเป็นระเบิดไม่มีในประเทศไทยกองทัพไทยไม่เคยใช้เป็นกองทัพของเพื่อนบ้านมีใช้มาโดยตลอด การลุกล้ำเกิดขึ้นแล้วครับ และวันนี้ก็เป็นการลุกล้ำเพื่อเปิดแนวปะทะ ผมคุยกับเพื่อนที่มาจากศรีสะเกษเมื่อสักครู่ครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านธเนศครับ ท่านบอกว่ามันดังสนั่นกันไปหมดแล้ว และเรื่องนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องยื่นญัตติมาเพื่อให้ รัฐบาลได้ฟังความเห็นของสภาครับ